ยาย ยายชื่ออะไรคะ
ที่สโน
อยู่ที่ไหนอะคะเนี่ย ตรงเนี้ย
เขาเรียกอะไรแหลมอ้วน
แหลมอ้วน แหลมอวน ก่อนกินคุณยายเป็นอะไรอะคะ
ไอ้ หัวไหล่เนี่ยมันเอื้อมไม่ได้มันเอื้อมไปนี่ไม่ได้มันมาได้เด็กแค่เพราะเอื้อมน้อยเพราะว่ามือเนี่ยมันล้มแล้วมันหักไงแล้วอยู่ๆแล้วมันเป็นที่หัวไหล่เนี่ยมันเป็นยังไงมันด้วยมันเอื้อมไม่ได้โอ้ยว่าเจ็บมันยังก็หัวไหล่จะรุด
เรื่อง
ก็ไม่เอื้อมไงแล้วมากินยาเนี่ยกินไปที่ห้าเม็ดน่ะ
ค่ะ คุณยายแบ่งแค่แผงเดียวก่อนใช่ไหมคะ
โอ้ ใช่แล้วไม้มันเอื้อมได้ไงเดี๋ยวนี้มันเอื้อมมาถึงขั้นนี้เลยนะเกาได้เนี่ย
อ๋อ แล้วก็กินไปแค่สิบห้าเม็ดเนาะ
ฮะ
ตอนนี้คุณยายรู้สึกว่า
มันก็ค่อยดี
ตรงที่เป็นดีขึ้น
อ่ะ
เอ่อ ยายชูกล่องให้หน่อยนะคะ มีเงินน้อยก็กินได้นะคะ ยายซื้อครั้งแรกหนึ่งแผงเนาะ
ค่ะ
อ่า ได้ผล ได้ผล
จริงหัวไหล่มันดีว่ะนะ
หัวไหล่ดี อ่า
ขาเนี่ยมันก่อนมันกินไปแล้วมันชอบแป่งนะ
ขาก็อย่าขาก็แปลงก่อนกินเนาะ
พอเรามาหยุดกิน หัวเข่าอ่ะ
พอกินแล้วก็
เนี่ยมันก็ค่อยเซาค่ะ
ค่อยเซาเข้า
แล้วเลยมาหยุดกินมันก็แปลงอย่างเดิมเนี่ยอีกไม่ค่อยดีก่อนเดินน่ะมันไม่ค่อยแปลงแล้วนะ
ค่ะโอ้ย
อันนี้ยังมาหยุดไม่ได้กินน่ะมันก็เลยแปลงอีก
ขอบ ขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะ อ่า โอเคค่ะ